มโนปุพพังคมาธัมมา มโนเสฏฐา มโนมยา มนสาเจปสันเนนะ ภาสติวากโรติวา ตะโตนังสุขมนเวติ ฉายาวะอนุปายินี ก่อนที่จะอนุโมทนาเป็นภาษาบาลี ยถาสัพพีเพื่อส่งพรไปมอบให้แก่ แม่โยมแจ้ชิดาปนการจนวงศ์ ครอบครัวพนักงานที่อยู่ในร้านอาหารยินดีนุดเดิล พร้อมกันกับมาวินผู้มาส่งเพจในวันนี้ด้วย พระอาจารย์ขอใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีปรารภธรรม ให้เกิดเป็นบุญเป็นกุศลที่เรียกว่าธรรมเทศนาใหม่ บุญสำเร็จจากการแสดงธรรม เรื่องบุญกุศลนั้นเราก็ควรที่จะฉลาดทำให้เกิดขึ้นและเมื่อทำให้บุญกุศลเกิดขึ้นได้แล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะแผ่บุญแผ่กุศลแผ่ความปรารถนาดี ไมตรีจิตไปให้แก่บุคคลอื่นได้เรียกว่าอุทิศส่วนกุศลให้แก่บุคคลอื่นได้หากว่าเราทำบุญกุศลให้เกิดขึ้นแล้ว แม้แต่ในทางที่แสดงธรรมนี้ก็ตาม บุญกุศลเกิดขึ้นจากการแสดงธรรมนี้แล้วก็สามารถที่จะส่งมอบไปให้แก่ใครได้ด้วยตามที่เราต้องการ ตามพุทธคาถาบาลีมีมาในพระไตรปิฎกพระอาจารย์สาธกยกขึ้นแสดงเป็นนิเกบทในเบื้องต้นนั้น แปลความว่า ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่มีใจเป็นหัวหน้ามีใจถึงก่อน สำเร็จได้ด้วยใจมีใจประเสริฐ ถ้าบุคคลมีใจศรัทธาเลื่อมใสดีแล้วจะพูดจะทำก็ตามต่อจากนั้น ก็มีความสุขติดตามเขาไปเหมือนกันกับเงาตามตัวฉะนั้น พระคาถานี้รองมาจากเรื่องจากสุบาลที่พระอาจารย์เคยแสดงให้มาวินฟังในคราวก่อน เป็นเรื่องของมาตุกุณาลี ที่น่าจะได้ เล่าเรื่องให้ฟังนี้สักหน่อยโดยย่นย่อ แต่ก่อนที่จะเล่าถึงเรื่องมัทกุณฑลีโดยย่นย่อนั้น ขออ่านบทกวีที่พระอาจารย์ได้แต่งเอาไว้เมื่อตอนเช้าของวันนี้ ให้ได้ฟังก่อนเพื่อที่จะเชื่อมโยงเข้าไปสู่เรื่องของมัทกุณฑลีนั่นเอง พระอาจารย์ให้ชื่อบทกวีนี้ว่า Herd Immunity สร้างภูมิคุ้มกันหมู่โดยธรรมชาติ รูปนามมนุษย์เราผลิตวัคซีนป้องกันเชื้อโรคไวรัสได้เอง ถึงวันจันทร์จันทร์สาดส่องมองสว่าง จะเห็นทางออกนั้นไหมปลอดภัยหรือ ภูมิคุ้มกันในตัวเราเท่านั้นคือ ควรยึดถือว่าสำคัญหมั่นสร้างเอง ฉันมองเห็นสิ่งดีล้วนควรถวิล วิตามิน C D ด้วยช่วยกันเก่ง หากมีอยู่ครบทุกอย่างในร่างเฮง ได้ร้องเพลงเทคมีโฮมโสมนิยม วิตามินดีขอนำกล่าวย้ำหน่อย ควรจะปล่อยผิวสัมผัสให้เหมาะสม ซึ่งแสงแดดอ่อนตอนเช้าอยู่เฝ้าชม ย่อมรื่นรมสบายใจผิวไม่ดำ แดดอ่อนอุ่นมากขึ้นหน่อยค่อยกำหนด ได้หมดจดเจาะเข้าไปให้ผ่องขำ ถึงสมองอยู่ภายในไม่ระกำ เวลาจำวัดพระนอนหลับลึกดี ช่วงเวลานั่นแหละใช่ให้รู้เถิด ร่างกายเกิดซ่อมสร้างแอนติบอดี ภูมิคุ้มกันพุ่งขึ้นไปไม่รอรี ทำหน้าที่กันไวรัสกำจัดเลย แต่นั่นคือเหตุปัจจัยในภายนอก ฉันขอบอกเหตุปัจจัยภายในเอ๋ย คือจิตเรานั่นอย่างไรให้ชมเชย อย่าปล่อยเฉยหมั่นดูแลรักษาจริง รักษาจิตให้ผ่องใสไม่เศร้าหมอง คอยประคองอยู่กับธรรมสำคัญยิ่ง สร้างกุศลตามมาด้วยช่วยเตือนติ่ง ทำให้นิ่งเย็นสงบพบแต่บุญ ส่วนเรื่องบาปทราบใช่ไหมอย่าไปก่อ มันจะต่อติดตัวไปไม่เกื้อหนุน คนมีบาปอยู่ในตนเป็นต้นทุน รู้เถิดคุณจะโศกสันและบรรลัย บุญนั้นคือภูมิคุ้มกันควรหมั่นสร้าง ทำอย่าห่างมั่นคงอยู่รู้ใช่ไหม บุญและธรรมนำตลอดย่อมปลอดภัย วายร้ายไวรัสตัดขาด แคล้วคลาดเลย ที่แต่งบทกวีนี้ขึ้นมาก็เพื่อที่จะให้ได้ทราบว่า มนุษย์เรานี่แหละสามารถที่จะสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาได้ด้วยตนเอง ผลิตวัคซีนขึ้นมาได้ด้วยตนเอง ร่างกายของเรานั้นสามารถที่จะสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาได้เอง โดยไม่ต้องรอการฉีดวัคซีนเข้าไปก็ได้ แต่ถ้าเราจะสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาภายในตัวเราเอง ให้ได้ด้วยตนเองนี้ก็ต้องรู้วิธี ว่าจะสร้างภูมิคุ้มกันให้เกิดขึ้นได้อย่างไร ก็มีแพทย์พยาบาลหรือผู้ที่เชี่ยวชาญหลายคนมาพูดถึงเรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกันในขณะที่ โรคโคโรนาไวรัสกำลังแพร่ระบาดออกไปอย่างหนักและ เตียงไม่พออยู่ในขณะนี้ว่าควรที่จะทำอย่างไร คงจะไม่กล่าวในรายละเอียดให้มากนักเพราะว่ามีแพทย์พยาบาลท่านก็ได้พูดออกมามากแล้ว แต่ในที่นี้จะขอเน้นย้ำกล่าวเฉพาะเรื่องของวิตามินดี วิตามินดีเป็นวิตามินที่มีความสำคัญ ที่ผิวหนังของเราสามารถที่จะสงเคราะห์ให้เกิดขึ้นมาได้ และจะเข้าไปสู่ร่างกายทำให้แคลเซียมภายในกระดูกนั้นแข็งแรงขึ้นมาได้ด้วย แล้วก็จะเป็นแอนติบอดี ทำให้เม็ดเลือดขาวนั้น สร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาเป็นแอนติบอดีในการที่จะต่อต้านหรือป้องกันเชื้อโรคเชื้อไวรัสต่างๆไม่ให้เกิดขึ้นมาได้ ถึงขนาดที่เรียกว่ากำจัดเชื้อไวรัสนั้นไปได้เลยทีเดียว ทีนี้วิตามินดีเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่าจะทำอย่างไรให้ผิวหนังของเรานี่สังเคราะห์ให้เกิดขึ้นมาได้ ทางการแพทย์ก็บอกว่า ควรที่จะให้ผิวหนังของเราเนี่ยรับวิตามินดีโดยตรงเลย คืออย่าสวมเสื้อผ้า ในขณะที่แดดส่องอ่อนๆลงมานั้น เพราะถ้าหากว่าเราสวมเสื้อผ้าอยู่ ไม่เอาผิวของเราตรงๆเข้าไปรับวิตามินดีนั้น ก็จะได้แต่เพียงความร้อนเรียกว่าฮีทเท่านั้น แต่ผิวหนังของเราไม่สามารถที่จะสังเคราะห์ทำให้เกิดวิตามินดีขึ้นมาได้ นี้ก็ต้องรู้วิธีการด้วยว่าการที่ผิวหนังของเรา จะสังเคราะห์ทำให้เกิดวิตามินดีขึ้นมาได้นั้นจะต้องทำอย่างไร คือจะต้องเอาผิวกายของเราเนี่ยรับแสงแดดอ่อน ในตอนเช้าประมาณหกโมง ไปจนถึงแปดโมงเช้าเนี่ย เลยไปจากนั้นก็จะเป็นวิตามินดำนะ เมื่อเอาผิวหนังของเราเนี่ยเรียกว่า เปลือยกายท่อนบนเลย ในการที่จะอาบแดดหรือว่ารับเอาแสงแดดในตอนเช้านั้น ผิวหนังของเราก็จะสังเคราะห์ทำให้เกิดวิตามินดีขึ้นมาได้ และเมื่อวิตามินดี มีปริมาณมากขึ้นก็จะไปสร้างเม็ดเลือดขาวให้เกิดขึ้นมา เป็นแอนติบอดีในการที่จะต่อต้านเชื้อโรคเชื้อไวรัสแม้แต่โคโรนาไวรัสนี้ วิตามินดี เม็ดเลือดขาวของเรา ที่เหมาะสมเกิดขึ้นมาได้มากนั้นก็จะแอนตี้คือกำจัดออกไปได้นะ ป้องกันไม่ให้ติดเชื้อโคโรนาไวรัสได้เลยทีเดียว แต่ว่าส่วนที่สำคัญจริงๆที่บอกว่านั้นเป็นเหตุปัจจัยในภายนอก เหตุปัจจัยในภายในนั้นคือ จิตใจของเรานี่เอง ในตอนนี้เราต้องรู้ว่าจะต้องรักษาจิตรักษาใจของเราเอาไว้ให้ได้ดีได้อย่างไรนะ รักษาตัวรักษาใจของเรานี่แหละ ให้ได้ดีได้อย่างไร ตามที่พุทธคาถานั้นก็บอกว่า เมื่อใจของบุคคลมีความเบิกบานผ่องใสแล้วจะพูดจะทำก็ตามต่อจากนั้น ความสุขก็จะติดตามตัวเขาไป เหมือนกันกับเงาตามตัวฉะนั้น การที่เราทำจิตให้ผ่องใสเบิกบานนี่แหละสำคัญที่สุดแล้วถามว่าจะทำให้จิตใจมีความผ่องใสเบิกบานได้อย่างไร ก็มีอยู่หลายทางในทางแรกเลยก็คือ เราจะต้องรู้จักมาทำบุญทำกุศลให้ก่อเกิดขึ้นเรียกว่าเป็นบุญกริยวัตถุข้อแรกทานมัย บุญที่สำเร็จจากการให้ทาน สังเกตไหมเมื่อเราได้ให้ทานบริจาคไปแล้วเนี่ย เราก็จะรู้สึกเบิกบานชุ่มชื่นใจดีใจ ที่เห็นพระหรือเห็นคนมารับทานของเราไป ฉันไปรับประทานแล้วเนี่ย ได้อยู่รอดปลอดภัยโดยเฉพาะในช่วงเวลานี้เราก็จะรู้สึกดีใจใช่ไหมเราก็จะรู้สึกเบิกบานใจขึ้นมาว่า ทานที่เราให้ดีแล้วเนี่ยก็ยังชีพให้คนอื่นนั้นอยู่ต่อไปได้ และต่อมาก็เป็นเรื่องของศีลมัยที่จะรักษาศีลให้ดี ถ้ารักษาศีลให้ดีแล้วเรื่องถึงศีลของตนที่รักษาเอาไว้ดีก็จะเกิดปิติปราโมทย์ขึ้นมาได้เหมือนกัน คือจะเกิดความเบิกบานใจและที่สำคัญไม่มีวิปริสารความเดือดร้อนใจอะไรเกิดขึ้น ในสิ่งที่ตนรักษามานั้น และสุดท้ายก็เป็นเรื่องของภาวนาใหม่ ในการที่จะเจริญภาวนาทำให้จิตผ่องใสในขณะที่นั่งกรรมฐานอยู่นั้น จิตเป็นสมาธิตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์หนึ่งไม่ซัดสายไปหาอารมณ์ต่างๆก็จะเกิดความเบิกบานผ่องใสขึ้นมาได้ในขณะนั้น นี่ก็คือวิธีการที่เราจะทำให้ใจของเรานั้นมีความผ่องใสเบิกบานอยู่ได้อย่างไร ก็ให้ทำตามที่พระพุทธเจ้าตรัสบอกสอนเรียกว่าบุญกริยวัตถุสามนี้เอง ในตอนหลังเนี่ยพระอาจารย์ หันกลับมาสวดพระปริตรแล้วนะ มาวิน ที่เว้นไปอยู่หลายวันเลย หลังจากที่ คุณศักดิ์เกษมเตรียมแม่ไทยโยมสุธิราเตรียมแม่ไทยระนาซับฟอน ไม่ได้มาส่งเพล ในวันอังคารกับวันพฤหัสเนี่ย คุณศักดิ์เกษมและคุณสุธิรานิยมเรื่องของน้ำพระปริตรธรรมคือน้ำมนต์ที่พระอาจารย์ สวดพระปริตรให้นี้ ก็จะตักใส่ขวดให้แก่คุณสุธิราคุณศักดิ์เกษมเอาไป ให้ดื่ม แล้วก็ไปประพรมหิ้งพระไหว้พระสวดมนต์ได้ ทีนี้พอโยมไม่มา ถวายเพลในวันอังคารกับวันพฤหัสแล้วเนี่ยพระอาจารย์ก็เลยว่างเว้นจากการสวดพระปริตรไป ทีนี้มาคิดได้ว่าเราจะต้อง หันกลับมาสู่พระปริตรธรรมแล้ว เพื่อที่จะสร้างภูมิคุ้มกันปกป้องคุ้มครองภัยให้แก่เราและแก่ญาติโยมทั้งหลาย โดยเฉพาะรัตนสูตรที่ควรแก่การสวดเป็นอย่างยิ่ง ดูเหมือนว่าในช่วงเวลานี้พระเราจะเว้นจากการสวดพระปริตรธรรมก็คือรัตนสูตรไปเสียแล้วเพราะว่าหลายวัดก็ต้องปิดโบสถ์นะพระไม่ลงไปทำวัดเช้าเย็นกันแล้ว เมื่อเห็นเหตุเช่นนี้แล้วพระอาจารย์ก็รู้ว่า บุญกุศลเราจะต้องทำให้เกิดขึ้นมาในทางสุภปริธรรมนี้ก็มีบุญกุศลเกิดขึ้น ถ้าทำบุญกุศลให้เกิดขึ้นแม้แต่ในการสุภปริธรรมนี้แล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะแผ่บุญแผ่กุศลแผ่ความเมตตาปรารถนาดี ไปให้ปกปักรักษาคุ้มครองญาติโยมทั้งหลายได้นะ ตอนนี้พระอาจารย์จึง หันกลับมาสู่พระปริตและก็ได้ทำกรรมฐานด้วยนะ แต่ว่าก็เป็นการทำกรรมฐานสูตรใหม่ กรรมฐานสูตรใหม่ของพระอาจารย์คืออะไรมาวินรู้ไหม พอตื่นมาได้เวลาถึงหกโมงสิบห้านาทีเนี่ย พระอาจารย์ก็จะมาทรมานกาย การทรมานกายของพระอาจารย์ที่เรียกว่าออกกำลังกายนั่นเอง ก็จะออกกำลังกายหรือทรมานกายในท่ามกลางแสงแดดอ่อนๆที่ตกมา ข้างบน ลอดเข้ามาทางหน้าต่าง พระอาจารย์ก็จะทรมานกายด้วยวิธีต่างๆด้วยอาการต่างๆนะเพราะมันกลับรับวิตามินดีไปด้วยนะ หลังจากที่ ทรมานกายจนกระทั่งได้เหงื่อไหลชุ่ม เหงื่อจนถึงติ่งแล้วเนี่ยในขณะนั้นก็จะ ดื่มน้ำปานะ ที่ผสมไปด้วยขิง กระชายขาว สมุนไพรต่างประเทศน้ำผึ้งมะนาวนะ ผสมเข้าไปในน้ำดื่มปานะนั้นค่อยๆจิบค่อยๆดื่มไปในขณะที่ออกกำลังกายได้เหงื่อไหลนั้นไปด้วย เมื่อเสร็จจากการทรมานกายเพราะมาการค่อยๆจิบน้ำดื่มน้ำปานะที่อุ่นร้อนนั้นเข้าไปแล้ว พระอาจารย์ก็นั่งกรรมฐานทันทีเลย นั่งกรรมฐานอยู่ในท่ามกลางแสงแดดที่ตกลงมาในช่วงใกล้ เจ็ดโมง ประมาณ เจ็ดโมงสิบห้านาทีไปถึง เจ็ดโมงสามสิบนาทีเนี่ยแดดก็กำลังดีด้วย ก็นั่งกรรมฐานโดยการหันหน้าเข้าแสงแดดหันหลังเข้ากับแสงแดด เพื่อรับวิตามินดีให้ได้เต็มๆแล้วก็เป็นผลปรากฏว่าเมื่อพระอาจารย์นั่งกรรมฐานอยู่อย่างนั้น คือภายนอกคือกายของเราเนี่ยร้อนแต่ว่าภายในใจกลับเย็นนะ รู้สึกเย็นขึ้นมารู้สึกโปร่งว่างขึ้นมาในขณะเวลานั้นก็แสดงว่าบุญกุศลเกิดขึ้นแล้วในตอนนั้นหากว่าจิตใจของเรามีความสงบไม่ฟุ้งซ่าน แล้วก็มีความเย็นสติภาวะเกิดขึ้น ปัจจุบันความสงบว่าเกิดขึ้นเนี่ย ก็ได้ชื่อว่ามีบุญกุศลเกิดขึ้นในการเจริญภาวนา นั่งกรรมฐานนั้นแล้ว ต่อจากนั้นพระอาจารย์ก็มาสรงน้ำสรงน้ำชำระร่างกายให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็ไป ฉันอาหารเช้าเป็นเครื่องดื่ม กันกับ ขนมปังอะไรบางอย่าง หลังจากที่ฉันเช้าเสร็จแล้วก็ มานั่งสู่พระปริตที่ตรงนี้ทันทีเลย มานั่งสู่พระปริต เสร็จแล้วก็แผ่เมตตาแผ่บุญแผ่กุศลไปให้แก่ญาติโยมทั้งหลายโดยเฉพาะ ญาติโยมที่ถวายอุปถัมภ์บำรุงให้แก่พระอาจารย์โดยการมาถวายเพลนี้ในวันนี้ก็ได้แผ่บุญแผ่กุศลแผ่ความปรารถนาดีไปให้แก่แม่โยมแจ้ชิดาปนการจนวงศ์ พร้อมครอบครัวพนักงานที่อยู่ร้านอาหารยินดีนุดเดิลแล้วก็มาวินด้วย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราได้ฟังแล้วก็รู้สึกเบิกบานใจชุ่มชื่นใจใช่ไหมว่าพระท่านทำให้บุญกุศลเกิดขึ้นแล้วก็ได้แผ่บุญแผ่กุศลแผ่ความปรารถนาดีมีไมตรีจิตมาให้แก่เรา พอเราได้ฟังอย่างนี้แล้วก็เชื่อได้ว่า เราก็จะเกิดความสำนึกเบิกบานใจได้ด้วยกับบุญกุศลที่ท่านทำขึ้นมา ว่าจะเล่าเรื่องของมัทกุณตลีให้ฟังโดยย่นย่อแต่เวลาก็ล่วงมาแล้ว เดี๋ยวจะเวลามากไปเนาะมาวินเอาไว้คราวข้างหน้าหากว่ามีโอกาสพระอาจารย์ก็จะมาแสดงธรรมให้ฟัง เพื่อยังบุญยังกุศลให้เกิดขึ้นนั่นเอง แล้วก็เพื่อที่จะให้บุญกุศลนั้น อุทิศไปมอบให้เป็นพรแก่ แม่โยมแจ้ชิดาปนกาญจนวงศ์พร้อมกันกับ พนักงานครอบครัวที่อยู่ในร้านอาหารนูดเดิลยินดี ยินดีนูดเดิล <laughs> สับกันซะละพร้อมกับมาวินนี้ด้วย ในการปรารภธรรมก่อนฉันภัตตาหารเพลในวันนี้ ก็พอสมควรแก่เวลาพระอาจารย์ขอรึกเอาคุณของพระศรีรัตนตรัย คือคุณของพระพุทธคุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์ พร้อมทั้งกุศลทานที่โยมแม่แจ้ชนิดาปนกาญจนวงศ์ถวายมาโดยดีนี้แล้ว ให้มารวบรวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นปัจจัยส่งเสริมให้แม่โยมแจ้ชนิดาปนกาญจนวงศ์ พร้อมมาเวียนครอบครัวพนักงานอยู่ในร้านยินดีนุชเดินนั้น ได้ประสบแต่ความสุขความเจริญร่มเย็นในร่มเงาของพุทธศาสนาปราศจากทุกโศกโรคภัยอุปัทวันตรายทั้งหลายทั้งสิ้น และขอให้ แม่โยมแจ้ชนิดาปนกาญจนวงศ์มาเวียนพร้อมครอบครัวพนักงานอยู่ใน ร้านอาหารยินดีนุชเดินนั้น เป็นผู้ที่มีบุญรักษาธรรมรักษาให้บุญและธรรมรักษาอยู่รอดปลอดภัยในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่แพร่ระบาดไปอย่างหนักนี้ อย่ามีอันเป็นไปติดเชื้ออะไรเลยและขอให้อยู่รอดปลอดภัย สวัสดีปลอดภัยไปตลอดกาลนานด้วยเทอญ รับพรนะ ตั้งใจรับพร มาวินจะตรวจน้ำดีไหมตรวจน้ำสักหน่อยก็ดีนะพระอาจารย์ว่า เออตรวจน้ำ ให้ได้แผ่บุญแผ่กุศลไปให้กับสัมภเวสีญาติพี่น้อง สุขิโตโหตุญาตโย ขอให้ญาติของข้าพเจ้ามีความสุขนะนะ นี่แหละ แล้วก็ แผ่บุญแผ่กุศลไปให้โคโรนาไวรัสด้วยนะ อย่ามองเขาเป็นศัตรูต้องให้เมตตาต่อเขาถ้าเราเมตตาต่อเขาเราแผ่บุญแผ่กุศลแผ่ความปรารถนาให้แก่เขาแล้วคือโคโรนาไวรัสเนี่ย เขาก็จะมองเราเป็นมิตรเขาก็จะไม่ทำอันตรายแก่เรานะ ตั้งใจนะตั้งใจ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรังเอวเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนราโสยะถา มณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุ มาเตภวตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจัง วุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังรัตนัตยานุภาเวนะ รัตนัตยเตชะสาทุกขโรคพยาเวราโสกาสตุจุปัทวา อเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตชยสิทธิทนัง ลาภังโสทีภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวนุจโภคังโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลาคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสทีภวันตุเต เดี๋ยวต่อไปคงจะใช้วิธีว่ามาวินถวายเพลแล้วพอแล้วพระอาจารย์ก็แสดงธรรมตอนหลัง <laughs> จะได้ไม่ล่วงเวลาไปมาก เกรงใจแม่อยู่เกรงใจมาวินอยู่